ครับสวัสดีครับฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับเลี้ยงไก่ไว้โชว์เลี้ยงอ้นไว้ขายนะครับ ครับก็มีคนโทรติดต่อมาเยอะนะครับ เรื่องจะจองลูกอ้นนะครับ ตอนนี้ยังต้องปิดจองก่อนนะครับ ยังติดจองนะยังติดจองอยู่อีกหลายคู่นะครับ ตอนนี้ยังปิดจองอยู่นะครับ อย่าเพิ่งโทรมาจองนะครับ เพราะตอนนี้ยังโอ้โหอีกหลายถ้าจองก็อีกนานนะครับ นานมากนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูอ้น9เดือนนะครับ9เดือนก็กว่านะครับ ว่าพ่อพันธุ์นั้น นะครับ5โลบวกแม่พันธุ์5โลบวกนะครับ ดูที่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแล้วสีจะเป็นยังไง นะครับแล้วผมจะพาไปดูนะครับ ครับ ครับวันนี้ป้ายอย่างสวยเลยนะครับ ป้ายครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ครับอ้นคู่นี้นะครับ ก็ อายุเกิดเดือนตุลานะครับ9เดือนนะครับ ก็ พ่อโล5โลบวกนะครับแม่ก็5โลบวกนะครับ ก็สีสวยดีนะครับ สีก็สวยนะครับ สีไม่เข้มนะครับคู่นี้สีไม่เข้มนะครับ มี4ตัวนะครับ ก็เขาแบ่งไป2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ2ตัวนะครับเหลือตัวผู้ตัวเมีย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ก็เป็นตัวผู้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ไปชั่งให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวผมจะจับตัวเมียก่อนนะครับ ไปชั่งให้ดูนะครับ สวยครับ สีนมสีไม่เข้มนะครับ5โลกว่านะครับ5โลกว่านะครับ ครับเดี๋ยวจัดชั่งอีกตัวนึงนะครับ ครับ ครับตัวนี้ตัวผู้นะครับ ครับดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ครับก็ เกือบ5 โลนะครับตัวผู้นะครับ นะครับ อ้นคู่นี้นะครับก็จะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ครับจะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ก็ช่วยฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับใครติดถ้าต้องการอ้นใหญ่ก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ